สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ เราอยู่กันที่สูตรสามตัวตรงนะครับ เราอยู่กันที่สูตรสามตัวตรงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะฮะ อาจารย์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมวันนี้อาจารย์จะเอามาให้เลยเพราะคนเรียกร้องเยอะมาก นะครับ เพราะว่าคนเรียกร้องเยอะมากนะครับ แต่ถ้าสูตร เลขวิ่งยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> โอเคนะครับเพราะงั้นเอาไปดูก่อนโอเคไหมนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับไม่รู้ว่าอาจารย์เป็นใครนะครับสวัสดีครับอาจารย์มิตจูนะครับอาจารย์ชื่ออาจารย์มิตจูนะครับตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาที ใครที่ดูไลฟ์สดนี้แล้วเป็นเวลาอื่น อาจารย์บอกเลยนั่นคือเพจเราอยู่กันที่สูตรสามตัวตรงนะครับ มาดูกันที่งวดที่เจ็ดนะครับ เรามาดูกันที่งวดที่เจ็ดนะครับ นะฮะ อาจารย์แจ้งแบบนี้นะครับใครที่ไม่ชอบนะครับอาจารย์บอกเลยว่าขอให้เลื่อนผ่านนะครับใครที่ไม่ชอบขอให้เลื่อนผ่านนะครับโอเคไหมนะครับใครที่ไม่ชอบอาจารย์ขอให้เลื่อนผ่านเลยนะครับสำหรับสูตรสามตัวตรงนะครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็คือสูตรสามตัวตรงนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ <coughs> งวดที่แล้วนะครับเลขออกรางวัลสี่สองสี่หกศูนย์สามและก็สามเก้านะครับ งวดที่แล้วออกสี่ศูนย์สี่นะครับ <coughs> เอ้ยสี่สองสี่หกศูนย์สาม สามเก้านะครับ งวดที่แล้วนะครับเข้า เข้าเลขสู่หกศูนย์สามตรงๆนะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่มาไม่ทันงวดที่แล้วนะครับออกเลขนี้นะครับ ออกตรงๆนะครับนะแล้วงวดนี้จะมาให้แล้วจะเทียบสูตรให้ด้วย โอเคนะครับนะทุกคนนะครับใครที่ยังไม่แชร์อาจารย์มาเริ่มกันเลยแชร์ออกไปให้คนอื่นได้เห็นด้วยใครที่แบ่งโชคแบ่งลาภให้คนอื่น นะครับอาจารย์ขอให้ได้ถูกสามตัวตรงไม่ผิดนะครับเพราะอาจารย์เน้นให้ผิดตัวเพราะอาจารย์ขออภัยจริงๆครับงวดที่แล้วอาจารย์เน้นให้ผิดตัวจริงๆนะครับงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาเน้นใหม่อาจารย์ขอแก้มือนะครับงวดนี้อาจารย์ขอแก้มือหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์เขียนสูตรแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นพร้อมกันโอเคไหม <coughs> จะได้เห็นพร้อมกันแล้วจะได้เห็นจะได้คำนวณไปพร้อมกันแล้วทุกคนอาจารย์เชื่อว่าอาจารย์ยังไม่เคยส่งให้ใครนะครับสูตรนี้อาจารย์ยังไม่เคยส่งให้ใครอาจารย์จะมาเขียนให้ทุกคนพร้อมกันนะครับ เห็นคนขอเข้ามาเยอะนะครับอาจารย์ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวใกล้วันแล้วอาจารย์ก็เลยเอามาให้ก่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนโอเคไหมอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะว่าอาจารย์จะเทียบสูตรให้อีกทีหนึ่ง เข้าใจนะครับอาจารย์จะให้ไปก่อนโอเคไหมครับอาจารย์จะให้ไปก่อนนะครับแล้วอาจารย์อย่าอาจารย์เตือนว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับบางคนนะครับงบน้อยนะครับรอให้อาจารย์ อาจารย์มาฟันเลขเด่นให้งวดรอบนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยังเหมือนเดิมนะครับเลขเด่นก็คือเลขแปดเหมือนเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนเดิมงวดแรกนะครับที่อาจารย์ทายไว้ตอนนั้นอาจารย์ทายไว้ตอนนั้นเลขที่เด่นนะครับคือเลขแปดกันเลยครับเลขเด่นตัวที่สองนะครับอาจารย์ชอบมากเลยเลขนี้นั่นก็คือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์จะมาอีกหรือเปล่าสำหรับสามตัวตรง สำหรับสูตรสามตัวตรงเลขศูนย์จะมาอีกไหมนะครับโอเคไหมนะครับมาลุ้นกันงวดนี้นะครับแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะอีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจารย์ให้ก็คือเลขสี่นะครับ เลขสี่นะครับแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากครับตัวต่อมานะครับนั่นก็คือเลขสี่นะครับ เลขสี่ตัวนี้นะครับคืออยู่ในหลักสิบ อ่ะต่อไปนะครับเลขเจ็ด หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูโปรดใช้วิจารณญาณและก็ขอชมไปก่อน ไม่ต้องรีบตัดสินใจให้พิจารณาไปก่อนนะครับสำหรับสามตัววันนี้อาจารย์ได้เท่านี้ นะครับอาจารย์ได้เท่านี้นะครับโอเคไหมนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามเพจกดถูกใจเพจอาจารย์วานขอให้กดติดตามและกดถูกใจเพจเพราะเวลาอาจารย์ไลฟ์สดรอบหน้าเวลาอาจารย์ไลฟ์สดรอบหน้า อ่านะทุกคนจะได้เห็นโอเคไหมจะได้ไม่พลาดโอเคไหมครับนะครับจะได้ไม่พลาดโอเคไหมนะครับนะสวัสดีทั้ง สามพันห้าร้อย คนนะครับโอเคไหมนะครับ มาเรามาดูกันเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับใครไม่ชอบนะครับอาจารย์ขอให้เลื่อนผ่านนะครับมาใครอยากให้อาจารย์จับคู่ให้พิมพ์มาว่าจับคู่จะจับคู่ทันที ใครที่อยากให้อาจารย์จับคู่ให้ จับคู่ให้พิมพ์มาว่าจับคู่อาจารย์จะจับคู่ให้ใครที่ยังไม่แชร์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ นะโอเคนะครับ ขอสามตัวมีทุนน้อยจ้า พ่อบอกสี่แปดศูนย์นะครับถูกต้องอาจารย์ชอบมากเลยสี่แปดศูนย์นะครับ โอเคไหมนะครับสี่แปดศูนย์เนี่ยอาจารย์ชอบมากนะครับเก็บไว้ในใจเมื่อคืนฟังไว้นะทุกคนใครที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยเมื่อคืนอาจารย์ฝันว่า เลขออกสามแปดศูนย์ล่างแปดห้านะครับ จดไว้นะเมื่อคืนอาจารย์ฝันนะครับเมื่อคืนอาจารย์ฝันว่าเลขออกสามแปดศูนย์ ล่างแปดห้านะครับ โอเคไหมนะครับ บันทึกไว้ด้วยนะนะครับแล้ววันนี้จะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนโอเคไหมนะครับ นะโอเคนะครับมาเรามาดูกันต่อเลยนะครับจับคู่นะครับ มีคนบอกให้จับคู่นะครับ อาจารย์จะมาดูนะครับ ตัวแรกนะครับ แปดสี่แปดนะครับ แปดสี่นะครับ นะ ยี่สิบสี่นาทีนะครับ นะ โอเคนะครับตัวต่อไปนะครับ ครับเก้าสิบห้าโอเคนะครับอาจารย์เอามาให้แล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับ คอมเมนต์ไว้ไปต่อนะครับวันนี้นะครับไปต่อนะครับ นะครับเด่นก็ต่อไปนะครับไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ <coughs> นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ นะ เห็นครั้งแรกโปรดใช้วิจารณญาณนะครับใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับอาจารย์บอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพราะว่านี่เป็นเพียงแนวทางนะครับไม่ดราม่านะครับอาจารย์บอกแบบนี้นะอาจารย์ไม่อยากให้ทุกคนดราม่าอาจารย์ไม่อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากได้เลขจังอยากได้เลขจังนะครับพอมันไม่เข้ามาทุกคนจะเกิด ความเสียใจนะครับโอเคไหมนะครับมันจะเป็นทุกข์ในใจนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับอาจารย์ชอบคนใจเย็นเนาะนะครับอาจารย์ชอบคนใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับโอเคไหมนะครับตัวต่อไปนะครับ อาจารย์ให้ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดนะครับลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดเขารับไม่อั้นเพราะฉะนั้นนะครับจิ้มลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้แล้วส่งได้เลย โอเคไหมตรงแปดเจ็ดสองจ้านี่นะครับคุณปานีนะครับคุณปานีคอมเมนต์มาว่าตรงแปดเจ็ดสองนะครับนี่นะครับแปดเจ็ดสองนะครับ นะครับอ่ะใครมีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าทำไมไม่ซื้อเองนะครับอ่ะอาจารย์ขอแบบนี้หน่อยใครที่ตามอาจารย์เมื่องวดที่แล้วคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยนะ ใครที่ตามอาจารย์งวดที่แล้วคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่าเข้าจริงหรือเปล่า นะครับเข้าจริงหรือเปล่ามีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับงวดที่แล้ว นะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับงวดที่แล้วเจอไหมแอดมิน อ่านะครับขอลิงก์สอง โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตรงกับเลขฝันแปดสี่สองนะครับ ตรงกับเลขฝันแปดสี่สองนะครับ โอเคนะครับ อ่า โอเคนะครับต่อไปนะครับ นี่นะครับตัวต่อไปนะครับ นะครับ อ่าอาจารย์จะรีบเขียนให้นะครับโอเคไหมนะครับ ตัวต่อไปนะครับ นะฮะ นี่นะครับตัวต่อไปนะครับ นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ อ่าใครที่เห็นแล้วโอเคไหมใครที่เห็นแล้วนะครับใครที่เห็นแล้วนะครับนะแคปไว้นะครับแล้วส่งลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้แล้วอาจารย์จะให้เข้ากลุ่มโอเคไหมแล้วอาจารย์จะให้เข้ากลุ่มโอเคไหมนะครับแล้วอาจารย์จะให้เข้ากลุ่มนะโอเคไหมนะครับ นะใจเย็นๆเดี๋ยวอาจารย์จะเทียบสูตรให้นะครับโอเคไหมนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเทียบสูตรให้นะครับตอนนี้ใครที่แคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้อาจารย์ใครที่แคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้อาจารย์โอเคไหมนะครับ นะใครที่แคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้อาจารย์โอเคไหมครับ นะใครที่แคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้อาจารย์นะครับอาจารย์จะเปิดให้เข้ากลุ่มใครที่เห็นแนวทางนี้แล้วโอเคไหมนะครับใครที่เห็นแนว